รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เที่ยวไหนดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเขียนไดอารี่การเดินทางราชบุรีสู่จังหวัดน่านครับ โดยทริปนี้เราจะตั้งชื่อว่าน่านไงจะที่ไหนล่ะ กับแม็กเที่ยวไหนดีและ
หญิงยุ้ยเที่ยวไหนดี
ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีครับ เราอยู่กันที่พิษณุโลกครับ ก็ออกมากันตอนสองทุ่ม ตอนนี้ถึงพิษณุโลกง่วงนอน นอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อไปยังจังหวัดน่าน คืนนี้นอนแล้วนะ แล้วเจอกันจังหวัดน่าน
แดนฝันสวรรค์
หลังจากที่เราตื่นนอนตอนเช้านะครับ เราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดน่าน เราก็ถึงจังหวัดน่านประมาณเวลา สิบเอ็ดโมง หรือประมาณเที่ยงๆเนี่ยแหละครับ จุดหมายแรกที่เราไปครับก็คือวัดพระธาตุเขาน้อยครับ ซึ่งอยู่บนภูเขาสามารถมองเห็นวิวของอำเภอเมืองน่านได้แทบจะทั้งตัวอำเภอเลยครับ ด้านหน้าตัวระเบียงครับก็จะมีพระพุทธรูปที่หันหน้าสู่จังหวัดน่านนั่นเองนะครับ ภายในอุโบสถครับมีพระพุทธรูปลักษณะล้านนาครับ ซึ่งดูสง่างามและก็งดงามมากเข้าไปสักการะกันได้เลยนะครับ ถ้าใครจะมาจังหวัดน่านนะครับ
ตอนนี้นะครับเรา มาถึงจังหวัดน่านแล้วครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ เราก็ออกมาเดินทางแล้วก็แวะพักระหว่างทางนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน เขาเอ้ย พระธาตุเขาน้อยครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของ เมืองน่านนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับที่ หันหน้าไปทาง ตัว จังหวัดของน่านนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับอยู่ในโบสถ์ที่เราเข้าไปไหว้มาครับ ซึ่งวันนี้ก็เราก็มาตามแผนที่เราได้วางไว้ครับ กับทริปนี้ของเรานะครับ ซึ่งทริปนี้ก็เป็นตอนยาวๆเนาะที่เราจะเดินทางมากัน หลายวันเลย แล้วก็หลาย อี พี ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะมีอีกที่หนึ่ง คือ ที่ไหนอะ
มันแช่แห้งช่อแฮ
<laughs> สับสน เมื่อกี้คือเราขับผ่านมาเราก็เห็นไป
ช่อแฮ
ทั้งชอแฮช่อช่อแฮทั้งแช่แห้ง
เออมั้ง อะไรเงี้ย
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวถึง
ธาตุอะไรกันแน่
เดี๋ยวถึงแล้วก็ดูดูแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะว่าเป็นทริปนี้ที่เราเราวางแผนมานาน แต่ว่าด้วยความที่เราวางแผนมานานแล้วเราก็ลืมแล้วเราก็ เออ แบบมากันแบบงงๆ เพราะเมื่อคืนนอนกันน้อยด้วย นอนกันไม่ค่อยอิ่มนะครับ ซึ่งวันนี้ตั้งใจเดี๋ยวต้องหาโรงแรมแล้วก็เที่ยวถนนคนเดินในยามค่ำคืนของวันนี้ ดูบรรยากาศนะครับ เขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยรู้ไหมว่า เมืองเนี้ยในตัวเมืองไม่มีเสาไฟฟ้า เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีเสาไฟฟ้าในตัวเมือง
เออแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อ่า ซี อี โอ ผมไม่เชื่อครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ
นั่นไง ใช่ไหมนั่นน่ะ
มีเสาไฟฟ้าน่ะ
ก็เสาไฟฟ้าอ่ะ
ไม่มี
แล้วนั่นไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่ครับบอกในตัวเมือง
อันนี้ไม่ใช่ตัวเมืองเหรอ
ไม่ใช่บอกในตัวเมืองน่านเนี่ย ตัวตัวอำเภอเนี่ย ตัวตัวจังหวัดเขาเนี่ย ตัวตำบลเมืองเขาเนี่ย เทศบาลเนี่ยไม่มีเสาไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมืองเขาสวยขนาดเขาบอกเมืองนี่สวยมากนะ วัดเวิร์ดสวยมาก นะ เดี๋ยว ซี อี โอ ไม่เชื่อต้องพา ซี อี โอ ไปพิสูจน์ โอเค เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปกันต่อที่พระธาตุช่อแฮหรือแช่แห้งนี่แหละนะ ซี อี โอ ผมก็ไม่รู้
มันคนละที่กันนะ พูดผิดคือเปลี่ยนจังหวัดเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
และเราก็เดินทางมาถึงที่พระธาตุแช่แห้งครับ หลังจากที่เราสับสนกันอยู่พักหนึ่งว่าเรามาที่พระธาตุแช่แห้ง หรือพระธาตุช่อแฮ ที่นี่คือพระธาตุแช่แห้งนะครับ ที่นี่ครับมีการจัดระเบียบรองเท้าแล้วก็มีการตรวจวัด ไข้ก่อนที่เข้ามาสักการะบูชาพระธาตุแห่งนี้ด้วยครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ครับ อันเนื่องมาจากว่าเป็นวันที่ไม่ค่อยหยุดยาวนะครับ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ธรรมดาครับ แต่ก็ยังจะมีพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาสักการะพระธาตุแช่แห้งครับ เรามาทำความรู้จักกับพระธาตุแช่แห้งกันดีกว่าครับ พระธาตุแช่แห้งครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ห่างออกไปจากตัวอำเภอครับ หรือตัวจังหวัดนะครับ สามกิโลเมตรครับ เป็นพระธาตุที่ตั้งอยู่บนเนินเขาลูกเตี้ยๆ เป็นสีทองสุกปลั่งสามารถมองเห็นได้แต่ไกลครับ เนื่องจากว่ามีความสูงถึงสองเส้น เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักความสัมพันธ์ระหว่างเมืองน่านกับเมืองสุโขทัยในอดีตครับ จากพงศาวดารครับ ระบุไว้ว่าพระยาเมืองเจ้านครน่านได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากสุโขทัยครับ คือกระดูกในส่วนที่เป็นข้อมือข้างซ้ายมาประดิษฐานไว้ที่ดอยภูเพียงแช่แห้งครับ และตามตำนานได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้มาเสด็จประทับสรงน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำน่านทางทิศตะวันออกที่บ้านห้วยไคล้และเสวยผลสมอแห้ง ซึ่งพระยามลราชนำมาถวาย แต่ผลสมอนั้นแห้งมาก พระเจ้าจึงทรงนำผลสมอนั้นไปแช่น้ำก่อนเสวย และทรงพยากรณ์ว่าต่อไปที่นี้จะมีผู้นำพระสารีริกธาตุมาประดิษฐาน จึงเรียกสถูปที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนี้ว่าพระธาตุแช่แห้งนั่นเองครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราจะเดินทางกันไปที่ถนนคนเดินของจังหวัดน่านครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ ซึ่งจากที่ทำการบ้านมานะครับ หาข้อมูลมาเนี่ย ถนนคนเดินจะมีวัน <laughs> มีวันเสาร์วันเดียวหรือเปล่า น่าจะมีวันเสาร์วันเดียวนะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ ไม่รู้ หาข้อมูลนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมทำการบ้านมาเนี่ย ก็เลยวันนี้เนี่ยกะว่ามานอนที่เนี่ย ก็ว่าจะนอนเพื่อจะเดินถนนคนเดินที่น่านนั่นเองครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมาเดินถนนคนเดินของจังหวัดน่าน ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่ถนนคนเดินตอนนี้ประมาณเวลาห้าโมง ก็ไปถึงก็ประมาณหกโมงพอดี ไป ไปเร็วๆ
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
หืมว่าจะผูกไว้ตรงเนี้ย ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินน่านครับ ชื่อเขาชื่ออะไรนะ
เออเอาแยะ
<laughs>
ลาดในขวน
กาดอะไร
ขวนอะไร
ควง
ขวนขวนเมืองน่าน
อ่า ควงเมืองน่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเดินอยู่ในตลาดนี้ แต่เมื่อกี้ครับผมได้ทำการบ้านแล้วก็สอบถามคนในพื้นที่ครับว่า ของดีของเมืองน่านน่ะมีอะไรบ้างครับ ก็ต้องบอกว่ามีทั้งหมด ห้า อย่าง เขามี ห้า อย่างครับที่เขาบอกว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อหรือว่าของแบบเป็นชื่อมานานแล้วสำหรับของเมืองน่านนะครับ ก็จะมีหนึ่งมะไฟจีน สองส้มสีทอง สามไก่
อะไรนะ
ไก่ ไก่หรือไข่อะไรทุกอย่าง
ไกลอะ คืออะไรอะ
ที่เป็นสาหร่ายอ่ะสาหร่ายเขียวๆอ่ะ
จำไม่ได้ละ
แล้วก็เป็นเครื่องเงิน แล้วก็ผ้าของชาวไทยลื้อครับ ซึ่งวันเนี้ยเราจะตามหากันในตลาดถนนคนเดินนี้ ว่าไอ้ห้าอย่างของขึ้นชื่อเนี่ย มันมีอยู่ในตลาดนี้ไหม หรือว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไง ไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เครื่องบินมาพอดีเลย ไปเครื่องบินไป
นี่ไงเจอเครื่องเงินละ
นี่เครื่องเงิน
เต็มเลยอ่ะ
เครื่องเงินคือหนึ่งในคือหนึ่งของดีมีขึ้นชื่อของเมืองน่าน
เมืองน่าน
คือเครื่องเงินนี่ครับ อยู่ในตลาดนี้ ใครชอบก็มาซื้อกันได้
นี่ไงส้มใช่ส้มไหมดูนี่ร้านเนี้ยใช่ส้มอะไรไม่ใช่วะไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ส้มเฉยๆยังไม่ใช่ส้มสีทอง
ต้มเฉยๆ มันไม่ลองชิมดูดิ
กินได้ไหม
ไฟจีนของฝากเมืองน่านแก้ไอชุ่มคอครับผม
ลองชิมดูดิ
ขอบคุณครับ รสชาติเฉพาะนะครับเหมือนเปลือกส้มเปลือกมะนาว แบบนี้สามห้าสามกล่องร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบเป็นของฝากได้ทานเล่นได้แก้ไอชุ่มคอแก้ร้อนในครับผม เป็นรสชาติเฉพาะของเราครับ
เป็นไง
เราจะไปฝากใครไหมล่ะ
เอา
ฝากใคร
ไปที่บ้าน อันหนึ่งครับ
กี่ กี่กล่องครับ
น่องเดียวครับ
หนึ่งกล่องนะครับ โอเค
นี่เป็นของขึ้นชื่อของน่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นผลไม้ท้องถิ่นเลย
ผมเห็นมันมีอะไรนะ มีส้มด้วยเหรอ
ส้มสีทองครับผม
อ๋อ
และไอ้นั่นคืออะไรพี่
ไอ
ไก่ใครอะไรอ่ะ
ไก่หรือไข่อะไรอย่าง
อ๋อ อันนั้นเป็นสาหร่ายน้ำจืดไก่
อ๋อฮะ
ไก่
ครับผม
แล้วมันแถวนี้มันมีไหมครับ
มันมันจะมีอยู่โอท็อปอยู่ มันจะเป็นไก่แห้งอ่ะ เป็นแห้งๆอ่า
ไก่แห้ง
เป็นแห้งๆอ่ะครับ
อ๋อ เป็นของโอท็อปอะไรเงี้ยพวกนี้ใช่ไหม
ครับมีครับ
อืม นี่มันเป็นของขึ้นชื่อของน่านใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นส้มพันธุ์สีทองของที่น่านเลยค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นสายพันธุ์อะไรอะครับ
สีทองค่ะ
อ๋อสายพันธุ์สีทองเลย ก็คือปลูกเฉพาะที่น่านอย่างเดียว
ค่ะ
อ๋อ ก็คือสีมันออกมาก็เป็นสีอย่างนี้เลยครับ
อ่าที่จริงมันก็คือเป็นส้มเขียวหวานแหละค่ะ แล้วก็สีพอถ้าสุกเต็มที่สีมันก็จะเป็นสีนี้เลย
อ๋อ
สามสิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของฝากที่เป็นของขึ้นชื่อของน่านนะครับ เราก็ได้ตามหาในนี้แทบจะหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ ก็คือ
ไก่
ไข่หรือไก่ซึ่งเป็นสาหร่าย ซึ่งเราต้องไปตามหาในตรงที่อื่นกัน โอเค
การเดินทางในตอนที่หนึ่งที่มุ่งหน้ามายังจังหวัดน่านก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆไปยังพระธาตุเขาน้อย พระธาตุแช่แห้ง และถนนคนเมืองน่านครับ ในตอนที่สองครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในตัวจังหวัดน่าน และพาไปทอผ้าครับ กับชุมชนไทยลื้อที่ท่าวังผา และพาไปดูวิวสุดสวยที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรี อุทยานที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่บอกเลยว่าวิวนั้นสวยล้านแปดมากๆเลยทีเดียวครับ กับทริปน่านไงจะที่ไหนล่ะ ทางช่องเที่ยวไหนดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe และจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน ถ้าเพื่อนกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้เที่ยวไหนดีลาไปก่อนเจอกันตอนที่สองกับเที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยวที่ไหนดีเราไปเที่ยวกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย